ไปนู่นนี่ อันนี้เดี๋ยวถ้าเราจะไปอย่างนี้เราไปหาที่ลงใหม่ วันนี้เราจะทำการ พายเรือ
เวลากลับที่จะมาขึ้นที่เดิมนี่เหรอ
นี่แหละครับ
อ๋อแล้วข้างบนอ่ะ
ไปแกะเลย
แกข้างล่างก่อน
ไอ้นี่มันกลับยังไงอะบอย ฮะ ไอ้นี่มันกลับได้ไง ไม่บอย ไอ้นี่มันกลับลงไปข้างล่างได้ไง
ดึงนี่
นี่เหรอ เชือกเนาะมันเกี่ยวอะไรกัน อ๋อนี่เหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันแตก
เฮ้ยหามมานี่มึงจะไปยืนอะไรใกล้น้ำแท้
ปลาตัวใหญ่มันอาบ
เออเดี๋ยวมึงจะได้ลงไปลอยคู่กับมันน่ะ
เอาเชือก
ไปยืนอะไรตรงนั้นมึงนี่ดื้อชิบหายเลยมึง
เอาลงจริง
พร้อมยัง
อ๋อ เดี๋ยวมันมีล้อมันวิ่งได้ไหม
มีล้ออยู่ข้างหลัง
มันมีล้อเดี๋ยว ลืมเอาน้ำนี่ลงไป
ลงน้ำไปล่าง
ขึ้นเลยไหมอันนี้ขึ้นเลยไหม นี่เลยไหม
ที่หลังซะ
อะไรเหรอ
ก่อนซะ
มันต้องลงที่หลังแบงค์ท้าย เดี๋ยว ไม่หนักหรอก
ไปเลย นี่แหละ
เดี๋ยวมันไปพร้อมกันได้นะเดี๋ยวต้องยกหัวก็ท้าย มาเด็ดไปยก
ดูก่อน ลงไหน
ลงนั่นแหละ
ตรงไหน
อ้าวแบงค์มึงตัวเตี้ยกูตัวสูงยกยากชิบหาย ต้อมเดี๋ยวดิต้อมใจเย็นมึงรอกูด้วย
ได้ไหม
เอ้า
หนึ่งไป
มา
เขาจะด่าป่าวะเนี่ย
ลงน้ำแล้ว
มันกลับลำไม่ได้อะบอย กลับลำไม่ได้
ใส่ไปเลย กลับลำทำไมอ่ะ
ใส่เลยพี่ใส่เลย
ใส่ทำไมมึงก็ยกดิ
ลูกก่อนนะค่อยใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเอาเข้าข้างๆมาก่อน
โดนอ้อยเขาเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เพื่อน
โหมึงโคตรดื้อเลยอะเพื่อนนะ
เอาลงไปเลยลงไป ลงไป ลงไปลงไปลงไป ไป ไป
ลงยัง ลงมาแล้วใช่ไหม นี่ไงเลี้ยวแค่นี้น่ะเห็นไหม เฮ้ย เรือมาเรือบอย โอ้ ไม่ใช่หรอกบอย
มันยังลงไม่สุดหรือเปล่า
เฮ้ยมึงอย่าหันนักดิ เออ ต้อมเขาใช้อย่างนี้เปล่า เอาเหรอ โอเคเลย ไอแนวปั่นกูว่ามันต้องมีที่ล็อก เออมันไม่ใช่แบบนี้หรอก เวลาปั่นนี่นะเนี่ยกระดกเลยเฮ้ยอย่าหันนักสิเฮ้ยไม่ต้องหันแล้วเดี๋ยวกูดูเอง เฮ้ยบอยตามบอย ไล่มาเลยบอยมาเลย มาแล้วครับผม มาแล้วครับ บึ้มบึ้ม ตาม บอยนั่นไงบอย โด ชันไปแบบนี้ ฮะ บอย ไล่มาเนี่ยไล่มาไปเลย ฮะ
ทำไมไม่กัดวะ
โอ้โหใหญ่ด้วยเหี้ยแต่ละดอก แต่ละดอกมีได้ตามใหญ่ๆ เดี๋ยวดิ มันใกล้แล้วไง เพลงอะไรของมันวะ
อย่านะเราไม่เข้าเกมไม่ได้
ฮะ ตามเหรอ
ได้อยู่ ไม่รู้ว่า
เอ้ยบอย
กูตีแล้วไม่จัด
เต็มแรกพอแล้วหูยบอยใช้ได้นะบอยนะ
อยาก
อือหือ โอ้ยน่าจะโดนแจ็คกิ้งแก๊สแหละบอย ปอด หอมจัดดูสิทริปนี้ไม่แห้วก็แล้วนะครับผม มีมาแล้วหนึ่งตัว
หน้าได้จะได้เป็นผู้กองปีนี้เป็นดาบ
ปีนี้เป็นดาบอยู่ โอ้บอยถ่ายรูปน้องกับคู่ก็เรือ feelfree หน่อยดิ ปัดจริงโธ่บอยมีอะไรมาปลดมันบ้างไหมอ่ะ เฮ้ยอยู่เฉยดิวะ เอ๊บ อู้ไอ้เหี้ยนี่ <laughs>
ทางหัวมัน
ถ่ายเห็นไก่กูหน่อยถ่ายเห็นไก่กูหน่อย เอ๊ะ ชี้มา โอ้ตายแล้ว ปีหน้าได้เป็นอะไรนะบอย
ผู้กอง
ผู้กองอ่ะปีนี้เป็นดาบ
นี่เป็นดาบ
นี่ผลงานไก่โอ้ เดี๋ยวบังคับเรือให้บอยเทพหน่อย ผลงานไก่โอ้ นี่เราไม่แห้วแล้วนะ โอ้โหบอยขี่มืออ้าไม่ออก โอ้ โอ้ยโอเคนี่ผลงานไก่โอ๊ก บอยเทพบราเทอร์กับ PE 3บอยเทพสตองปล่อยนะครับตัวนี้ ปีหน้าได้เป็นผู้กองละ ป้า แก้ว โอ้พี่โอ้ ปุ๊บปั๊บ ไม่โดนไอ้เหี้ย กดเลยโทษกดเลยโทษนะครับ มีการตีใส่รูแล้วไม่มีนะ มา ไม่ใช่ หยอดปลารูนะครับผม